ไม่ค้าง มาพวกมากินนี่ดี
พาพ่อมากิน
พาเพื่อนๆ ได้เตงมันเหมือน
มากินนี่ดี
อันที่เด็กนั่นไป
ทุกคน กินน้อง แม่มากินนี่ดีใหญ่ คนใหญ่นุ้ย
หรอโคตรใหญ่เลยหรอ
มาแล้ว
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าบ้านโมเดลมีลิ้นจี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอรับ
นี่เดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น โอ้ลูกแดงๆเต็มไปหมดเลย
น่ะในใจคุยับ
ฮะ
ในใจคุยับ
เดี๋ยวจะคอยรับอยู่ตรงนี้เหรอ
ในใจคุยับนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
แม่ถอยมาไกลๆเก็บรับ หนึ่งสอง รับยังไงไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้มันยืนดู ลิ้นจี่
ได้ไหมไม่ได้สักลูกเลยใช่ไหมเดล
ได้ ลิ้นจี่มีหนาม
ลิ้นจี่มีหนาม
เอากินให้เพื่อนๆดูดิ
นี่ ดี นิ้วก็ มานี่
น้องโมเดลจะกินลิ้นจี่ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่แกะ
น่ะอยู่ข้างในนี่ดี่
นี
นี่ดี
อ่ะกินให้เพื่อนๆดูสิ เป็นไง
ยายอยู่ในเบี้ยยายอยู่ในเบี้ย
มันไม่อร่อย
เอาใหม่
มันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอ่ะเราใหม่ดิ เป็นไง
โอ้ย
มีน้ำ
ลิ้นจี่มีหนาม
ต้องใช้ถุง
ต้องใส่ถุงใช่ไหมมา วันนี้คุณพ่อ กับพี่แทนมาช่วยน้องเดลซอยลิ้นจี่ เฮ้ยมันจะมืดแล้วเนี่ย พี่แทนไปช่วยน้องรับเลย
แอนถอยเก็บ
พี่แทนไปช่วยโมเดลรับเลย
เร็ว
เปรี้ยวจริงๆฮะ
อร่อยชื่นใจ ไปเก็บเร็ว เออนู่น นี่ เก็บกินได้ สอยลงมาแล้วต้องกิน
อ่ะเป็นบ้าง
เดี๋ยวเก็บนี่
นั่นคือมีน้ำ
ลิ้นจี่มีหนาม
เดี๋ยวดวงใส่หัว อุ้ย
โอ้ ให้เด็กเก็บไม่ได้เรื่องแล้ว
ถอย
ถึงว่าตัวกระรอกวิ่งมาจังเลย ทำไมลิ้นจี่มันจะอร่อย มันอร่อยมันหวานหวานเปรี้ยวๆ สดชื่น นี่แหละเอาไว้กินตอนหน้าร้อน
ไม่ต้องมาน้องไปลงน้องเลยทางนี้
โอเค
น้องไม่ไป
น้องไม่ไปกับพี่แทนน้องจะอยู่ทางนี้
แม่จะคุยยับแม่เอาถุงมาคุยยับ
อ่ะครับ
แม่คุยยับโอ้ย
อุ้ย หล่นแล้วหล่นแล้ว นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ น้องเดลอยู่นี่อยู่นี่ เห็นไหมเห็นไหม
นี่หนู
เอาเก็บดิ
เก็บดิเก็บจี้เร็วเร็วเร็ว
นี่ด้วยนี่ด้วยเอาเก็บเก็บดิลูก
เก็บเร็วเร็วเร็ว เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บใส่ถุงนี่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 
เออนี่ด้วยนี่
โอ้เก่ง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 
โอเค
โอ้โหสุดยอดเลย
ไหนอีก
ยังไม่มีเมื่อกี้ตก2ลูก
อย่าดูอีก
ไหนอะ ฮะอันนี้ไอ้กี้อะ นี่นี่นี่เดวนี่ นี่อยู่นี่
เดี๋ยว
เก็บไหม
เป็นเลยวันเดียว
โอ้อันนี้สนุกมากเลยนะคะ
อันนี้ตรงนี้
อันนั้นไม่มีอะลูก ฝั่งโน้นมันคือไอ้กี้อะค่ะ
จะไปเก็บไอ้กี้ไง โอ้
โอ้น้องเดลได้เยอะหรือยังวันนี้ ไหนลิ้นจี่สีแดงแดงนี่นะคะทุกคน เห็นไหม
นี่ทุกคนนี่หนูนี่ นางว่าเต็ม
ดูลิ้นจี่ยังไม่เต็มถุง
เอาให้เต็มถุงแล้วมีต้นใหม่เดียว
ไม่ต้องเสียใจที่หรอก
ถ้าจะเอาเต็มเต็มถุงเราต้องไปซื้อแถวเชียงใหม่ลูก บ้านเรามันมีแค่นี้ลูก โอเคค่ะทุกคนวันนี้
เน้นดีนางว่าเต็มถุงด้วย
ยังไม่เต็มถุงลิ้นจี่ยังไม่เต็มถุงงั้นโมเดล เดี๋ยวค่อยมาสอยใหม่ วันพรุ่งนี้โอเคปะ
หน่อยอีกหน่อย
วันนี้มืดแล้วลูก
จะเอาเน้นดีไว้ตรงนี้ในห้องจะกิน
โอเค ถ้างั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจะเอาเน้นดีวางไว้ ที่ไหนนะ มัน ตรงนู้นมันนี่ไม่แล้ว
วันนี้มืดแล้วโอเคงั้นไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเราเล่นดีไว้ ในห้องแล้ววันนี้ไม่แล้วจะไว้โรงเรียนวันนี้ เอาเล่นดีไป ไว้ที่นอนก่อน เล่นดีเต็มถุงแล้ว
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับ